ในช่วงนี้เราไปชมการแข่งขันวอลเลย์บอลซีเล็กประชาชนกชายหญิง ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี 2565 ซึ่งจะแข่งขันกันที่ยิมเนเซียมวีสมหมาย จังหวัดศรีสะเกษ ระหว่างวันที่ 19 ถึง 23 กรกฎาคม 2565 สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ มีทีมเข้าร่วมแข่งขันทั้งสิ้น 12 ทีม แบ่งออกเป็นทีมหญิง 6 ทีม ทีมชาย 6 ทีม โดยการแข่งขันรอบแรก แบ่งออกเป็น 2 สาย สายละ 3 ทีม อันดับที่ 1 และอันดับที่ 2 ของแต่ละสาย ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ผู้ชนะเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศ ส่วนผู้แพ้แข่งขันในรอบชิงอันดับ 3 และผลการจับสลากแบ่งสายมีดังนี้ ประเภททีมชาย สาย A ทหารอากาศ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตสุโขทัย และคิมซี สาย B ทหารบก ราชนาวี มหาวิทยาลัยปทุมธานี ไดมอนด์ฟู้ด ในประเภททีมหญิง สาย A จีน ขอนแก่นสตาร์วีซี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สาย B PA ศรีสะเกษ สุเพียรชวลีอีเทค และมหาวิทยาลัยรังสิต ทุกท่านสามารถติดตามชมได้ทาง YouTube TVA Channel ได้เลยครับ